สวัสดีค่ะกะทิเดลี่ค่ะ และแล้วเราก็กลับมาสู่คลิปสุดท้ายของ Grand Finale Project Review 4 ซีรีส์เด็ดประจำเดือนสิงหาคมของเราแล้วค่ะ ตลอด 3 คลิปที่ผ่านมาเราเดินทางกันมาหลากหลายสมรภูมิ ทั้งยุทธภพเทพเซียน เกมการเมืองในราชสำนัก และตำนานการแก้แค้นของแม่ทัพหญิง และในวันนี้เราจะปิดท้ายด้วยซีรีส์ที่รีวิววันนี้ค่ะ ด้วยเรื่องราวที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เป็นเรื่องราวที่หนักแน่นทรงพลังและมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันคือซีรีส์ที่สร้างจากเรื่องจริง กะทิขอขึ้นด้วย Open Teaser เหมือนเดิมนะคะ เบื้องหลังสังคมที่ศิวิไลมีเงามืดที่คอยกัดกินชีวิตผู้คน เหยื่อที่ไร้เสียงร้อง ครอบครัวที่แตกสลาย และการต่อสู้ของเหล่าผู้พิทักษ์ที่เดิมพันด้วยชีวิต นี่ไม่ใช่แค่อาชญากรรมในละคร แต่มันคือเรื่องราวที่สร้างจากความจริง การต่อสู้ของเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้กล้าหาญเพื่อกระชากถอนรากถอนโคนเครือข่ายค้ามนุษย์ที่โหดเหี้ยมที่สุด เตรียมพบกับกุหลาบตัดทรชน ซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมที่จะพาเราไปเกาะติดการทำงานของหน่วยปราบปรามการค้ามนุษย์ และนี่คือการ comeback ในรอบ 2 ปีที่ทุกคนรอคอยของควีน ตี๋ลี่เร่อปา ในบทบาทที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ประกบคู่กับนักแสดงคุณภาพจินซื่อเจีย ตลอดคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมซีรีส์เรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องดูค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึงพล็อตหรือนักแสดงกะทิอยากจะเน้นย้ำถึงหัวใจที่สำคัญที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้ก่อนค่ะ นั่นก็คือการที่เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต่อสู้กับการค้ามนุษย์ สิ่งนี้ยกระดับให้ซีรีส์เรื่องกุหลาบตัดทรชน เป็นมากกว่าซีรีส์เพื่อความบันเทิง แต่มันคือเสียงสะท้อนของปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคม การค้ามนุษย์คืออาชญากรรมที่โหดร้าย และทำลายชีวิตคนอย่างแสนสาหัส การที่ทีมผู้สร้างเลือกจะหยิบยกเรื่องราวการต่อสู้ของเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริงมานำเสนอ ถือเป็นความกล้าหาญและความรับผิดชอบที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งค่ะ มันทำให้เราในฐานะคนดูไม่ได้มองแค่ตัวละครที่เป็นแค่ตำรวจในละคร แต่มองเห็นภาพของวีรบุรุษในชีวิตจริง ที่ต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของมนุษย์ และทำงานบนความเสี่ยงเพื่อช่วยเหลือเหยื่อผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นการดูซีรีส์เรื่องนี้จึงเป็นการร่วมรับรู้และให้เกียรติการต่อสู้ของพวกเขาเหล่านั้นค่ะ เรื่องราวจะเล่าผ่านทีมตำรวจของเมืองหลิงซานนะคะ โดยมีตัวละครหลักที่เป็นแกนกลางในการไขคดีต่างๆ คนแรกคือ เติ้งเหยียน รับบทโดยตี๋ลี่เร่อปา เธอไม่ใช่แค่นายตำรวจธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เธอคือผู้อำนวยการสำนักงานปราบปรามการค้ามนุษย์ บทบาทนี้แสดงให้เห็นว่าเธอคือผู้นำที่มีทั้งสติปัญญา ความเด็ดขาด และการแบกรับความรับผิดชอบอันหนักอึ้ง ทั้งชีวิตของลูกทีมและชะตากรรมของเหยื่อที่รอคอยการช่วยเหลือ คนที่สองคือจางรุ่ย รับบทโดยจินซื่อเจีย เขาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นเสมือนคู่หูคนสำคัญของเติ้งเหยียน และคนที่ 3 คือหยินเจียนเซิง รองผู้อำนวยการที่รับบทโดยนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างโหย่วหยงจือ โดยเรื่องราวจะเน้นไปที่ทีมตำรวจหญิงที่อยู่ภายใต้การนำของเติ้งเหยียน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆเลย ที่เราจะได้เห็นพลังของผู้หญิงในการต่อสู้กับอาชญากรรมที่โหดร้ายที่สุดในรูปแบบหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ มาถึงประเด็นที่ทุกคนให้ความสนใจมากๆเลย การ comeback ในรอบ 2 ปีของควีนของเรา ตี๋ลี่เร่อปาสำหรับนักแสดงระดับ top star หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่าติงหลิว การหายหน้าหายตาไปของเธอคนนี้นานถึง 2 ปีเลยค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถือเป็นการสร้างความคาดหวังให้กับแฟนๆ อย่างมหาศาล และโปรเจกต์ที่เธอเลือกที่จะกลับมาย่อมถูกจับตามองเป็นพิเศษค่ะ และการเลือกซีรีส์เรื่องกุหลาบตัดทรชนถือเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดในอาชีพนักแสดงของเธอเลยก็ว่าได้ ทำไมกะทิถึงบอกแบบนั้น เพราะเราต้องยอมรับว่าภาพลักษณ์ของตี๋ลี่เร่อปาที่ทุกคนคุ้นเคย คือเจ้าหญิงผู้เลอโฉม จิ้งจอกแดงเก้าหางที่น่ารัก หรือนักแสดงสาวซุปเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนย สตรีหาญฉางเกอหรือดุจดวงดาวเกียรติยศ ล้วนเป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในสายตาของไอดอลดราม่าหรือโรแมนติกแฟนตาซี ซึ่งเน้นความสวยงามของภาพและเคมีระหว่างพระนางเป็นหลัก แต่ในวงการบันเทิงจีน นักแสดงหญิงระดับแถวหน้าทุกคนจะต้องเจอกับความท้าทายเดียวกันค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยนผ่านหรือ transform จากการเป็นดาราสาวยอดนิยม ไปสู่การเป็นนักแสดงสาวเจ้าบทบาท ที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของฝีมืออย่างแท้จริง และซีรีส์เรื่องกุหลาบตัดทรชนคือคำตอบสำหรับนักแสดงสาวตี๋ลี่เร่อปาที่จะใช้ซีรีส์เรื่องนี้ ท้าทายความสามารถของเธอค่ะ การรับบทเป็นเติ้งเหยียนคือการที่เธอกล้าที่จะทิ้งทุกอย่างที่เคยเป็นจุดแข็งของตัวเอง ลืมชุดสวยๆอลังการไปได้เลย ลืมฟิลเตอร์ภาพสวยๆแบบซีรีส์โรแมนติกได้เลย ในเรื่องนี้เราจะได้เห็นเธอในลุคของตำรวจหญิงที่อาจจะต้องอดทนอดหลับอดนอน หน้าตาเหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยอารมณ์ที่บีบคั้น เธอจะต้องถ่ายทอดความเจ็บปวดจากการได้เห็นความโหดร้ายของคดี ความเครียดจากการเป็นผู้นำ และความกล้าแกร่งของจิตใจที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้ทุกวัน มันคือบทบาทที่ต้องใช้พลังการแสดงล้วนๆเลยค่ะ และเป็นการประกาศให้ทุกคนเห็นว่า เธอพร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งของการเป็นนักแสดง และเพื่อตอกย้ำว่าโปรเจกต์นี้เอาจริงแค่ไหน ทีมผู้สร้างได้เลือกจินซื่อเจียมาประกบคู่กับตี๋ลี่เร่อปา ซึ่งการตัดสินใจนี้ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ถ้าตี๋ลี่เร่อปาคือแม่เหล็กดึงดูดผู้ชม ในฐานะซูเปอร์สตาร์ จินซื่อเจียก็คือสมอเรือที่รับประกันคุณภาพ ในฐานะนักแสดงเจ้าบทบาท เขาไม่ใช่นักแสดงสายไอดอล แต่เป็นนักแสดงสายคาแรคเตอร์ หรือนักแสดงพันหน้าที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามบทบาทได้อย่างน่าทึ่ง ผลงานที่พิสูจน์ฝีมือของเขาและทำให้เขาถูกคนไทยหลายคนจับตามองและตกหลุมรักอย่างถล่มทลาย ก็คือบทเฉินอี้จากซีรีส์สืบสวนขึ้นหิ่งเรื่องคู่มือนักล่า ในเรื่องนั้นเขาแสดงเป็นอัจฉริยะที่เงียบขรึม เข้าสังคมไม่เก่ง แต่มีความสามารถในการวาดภาพที่เหนือมนุษย์ เขาใช้การแสดงที่น้อยแต่มากในสายตาและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการสื่อสารอารมณ์ที่ซับซ้อน ซึ่งมันทรงพลังมากๆเลย การที่มีจินซื่อเจียอยู่ในเรื่องนี้ กุหลาบตัดทรชนจึงเป็นเสมือนการให้คำมั่นสัญญากับคนดูว่า นี่จะไม่ใช่ซีรีส์ตำรวจที่เน้นแค่เรื่องรักๆใคร่ๆ แต่จะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนที่บทต้องดี การสืบสวนต้องสมจริง และตัวละครต้องมีมิติ ดังนั้นการจับคู่ระหว่างควีนแห่งความยอดนิยมกับราชาแห่งการแสดง จึงเป็นอะไรที่น่าทึ่งและน่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ เราจะได้เห็นการรับส่งบทบาทที่เข้มข้น และเคมีที่เกิดจากความสมจริงของการเป็นเพื่อนร่วมงานในสถานการณ์ที่เป็นตายอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เดินทางมาถึงช่วงบทสรุปของคลิปนี้แล้วสำหรับซีรีส์เรื่องกุหลาบตัดทรชนนี้เหมาะกับใคร หนึ่งเลยก็คือแฟนซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมที่เน้นความสมจริงและเข้มข้น 2. คนที่สนใจประเด็นทางสังคมและอยากดูซีรีส์ที่สร้างจากเรื่องจริงที่ทรงพลัง 3. แฟนคลับของคุณตี๋ลี่เร่อปาที่อยากจะเห็นเธอในบทบาทที่ท้าทายและแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง นี่คือผลงานที่คุณต้องดูเพื่อเป็นสักขีพยานในการเติบโตของเธอคนนี้ค่ะ และ 4.
คนที่ชื่นชอบการแสดงที่มีคุณภาพ และอยากเห็นการประชันบทบาทของนักแสดงฝีมือเยี่ยมอย่างจินซื่อเจีย นี่อาจจะไม่ใช่ซีรีส์ที่ดูง่ายหรือดูสบายๆนะคะ แต่มันจะเป็นซีรีส์ที่ทรงพลังและตราตรึงอยู่ในใจของคุณไปอีกนาน และแน่นอนสำหรับข้อมูลที่เพิ่มเติมก็คือ ซีรีส์เรื่องนี้จะมีความยาวทั้งหมด 32 ตอน และสามารถรับชมได้ทาง WeTV จ้า เอาละนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกุหลาบตัดทรชน ซีรีส์ที่จะมาปิดท้ายเดือนสิงหาของเราที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ส่วนตัวกะทิเองตั้งตารอที่จะได้เห็นการแสดงของตี๋ลี่เร่อปาในบทบาทนี้มากสุดๆไปเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้จะถ่ายทอดความจริงออกมาได้ทรงพลังแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ และเช่นเคยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของกะทิด้วยนะ และนี่คือบทสรุปการเดินทางของการรีวิว 4 ซีรีส์เด็ดประจำเดือนสิงหาคมนี้ของเราค่ะ เราได้ท่องไปในโลกของเทพเซียน กับเรื่องสู่เส้นทางเซียน ไขปริศนาในเกมการเมืองกับคลื่นลมปมปริศนา และทวงแค้นในสมรภูมิกับซีรีส์เรื่องเหนือสมรภูมิ และปิดท้ายด้วยการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในเรื่องกุหลาบตัดทรชน ช่างเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยซีรีส์ที่มีคุณภาพหลากหลายรสชาติจริงๆเลย และหวังว่าการรีวิวซีรีส์ทั้ง 4 คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้เลือกชมซีรีส์ที่ถูกใจกันนะคะ สำหรับวันนี้กะทิไปก่อนนะ อย่าลืมพักผ่อนดูแลขอบตาตัวเองด้วยนะคะ และพบกันใหม่กับคอนเทนต์ดีๆในเดือนหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย